ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ LUNA Classic ซึ่งอันนี้เป็นการปลดล็อก FUD อันที่สองนะครับ FUD แรกก็จะเป็นเรื่องของข้อเสนอนะครับ มีการลื้อเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยเขาเรียกว่าจ่ายเงินต่องานนะครับ ออกไปนะครับ เราก็มีข้อเสนอมาช่วยแก้นะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะทำโครงสร้างใหม่ อันนี้เป็น FUD ของ คริปโต ดอท คอม ใครได้ฟังไว้ตั้งแต่ประมาณต้นปีนะครับ ที่โดคอนเนี่ย มีข่าวว่าจะส่งไปอเมริกาหรือเกาหลีใต้นะครับ แต่ทางอเมริกานี้บอกโอ้โหโหมกระหน่ำเลยว่าต้องส่งอเมริมาอเมริกานะครับ ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมทำให้เห็นนะครับว่าตอนเนี้ย FUD ที่สองเนี่ยคือ คริปโต ดอท คอม เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการเพิกถอน LUNA Classic วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เลื่อนออกไปแล้ว ก็อีกทีคือเดือนประมาณเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งเดือนมีนาเนี่ยนะครับ ปลายเดือนมีนาเข้าเดือนเมษาเนี่ยก่อนสงกรานต์โดคอนก็จะมีการพิจารณาคดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมีการจ่ายค่าปงค่าปรับอะไรให้เสร็จอ่ะ ก็คิดว่าคงจะไม่จ่ายทันทีนะครับ ใช้เคสเรื่องของการล้มละลายนะครับ ในการเลื่อนการจ่าย เพราะผมก็เชื่อว่าเขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะครับ ก็หลายคนบอกว่าโอ๊ยมันโกงมามันก็ต้องมีเงินนะครับ ก็ใช่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆอ่ะเนาะ ซีซี่โดนเป็นพันล้านเลย ไม่รู้จะโดนอีกกี่คดีนะครับ พยายามที่จะเล่นเรื่องเหรียญ security บ้างนะครับ เล่นเรื่องฟอกเงินบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือต้องจ่ายให้เซก เอส อี ซี นะครับ Coinbase ยังโดนเลยนะครับ ฉะนั้นตอนเนี้ย คริปโต ดอท คอม เขาบอกว่าเออเขาจะขอเลื่อนไปนะครับ อีกทีดูดูคดีของโดคอนก่อนตอนเดือนเมษาว่าจะออกหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องกลุ่มนะครับ ในในฝั่งของสิงคโปร์นะครับ ที่โดคอนโดน แต่ส่วนตัวผม FUD สอง FUD โดนปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ส่งสัญญาณว่าอะไรนะครับ ส่งสัญญาณว่า เอ้ย รอบนี้ LUNA Classic อีกสัก สามสี่ วันเนี่ย ไม่เกินตรงนี้ ราคาอาจจะไปก็ได้นะครับ เพราะผมก็คิดว่าราคาน่าจะแรงพอสมควรเลยนะครับ คือไปได้แบบ ไปได้แบบอ่าระยะสั้น นะครับ ก็ต้องมาดูด้วยกันว่าไปได้เท่าไหร่ เนาะ เพราะว่าผมเชื่อว่ายังไงก็มี FUD ขังราคาไว้อยู่ นะครับ แล้วตอนนี้เหลือแค่เหรียญเดียวแล้วคือ LUNA Classic เพราะ TERRA เหรียญ Mirror Protocol USTC ไปแล้วนะครับ คือโดนเป็นเหรียญ Security แล้ว ฉะนั้นเขาจะไม่ทำราคาแน่นะครับ แล้วจะไม่มีการดึงเม็ดเงินมากเหมือนตอนเดือนธันวาที่ LUNA Classic ขึ้นมาได้นิดนึง แต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่า ราคาเนี่ย น่าจะขึ้นระยะสั้น นะครับ และเป็นช่วงราคาที่ขึ้นได้ดีด้วย นะครับ เพราะเส้น กราฟ day เนี่ย ผมดูจากกราฟ day นะของ LUNA Classic เนี่ยตกลงมาเส้นหลักแล้วนะครับ แล้วดูเหมือนว่าจะมีการไหลลงแต่มันไหลลงไม่ได้ เพราะ บี ที ซี ไม่ได้ไหลลงนะครับตอนนี้ แล้วรวมถึงเรื่องของการเผาของ LUNA Classic ยังไม่มี Official ออกมาจาก Binance เลยนะครับ ว่าเผาเท่าไหร่ นะครับ แล้วผมก็คิดว่า น่าจะอีกไม่กี่วันเนี่ย น่าจะปล่อยข่าวนี้ออกมานะครับทำให้ LUNA เนี่ยราคาขึ้นไป ถ้าเอามองแบบไม่กาวนะ นะครับ น่าจะไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ที่ศูนย์สามตัว แต่ถ้าเกิดมันไปรอบของมันตอนต้นปีจริงๆ มันก็อาจจะไปได้สักสาม สามพันไม่เกิน เจ็ดพัน เนี่ยนะครับ ผมว่าประมาณนั้น นะครับ มันจะเป็นการไปแล้วรอบใหญ่ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ตัวของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ตอนนี้ผมก็ดูสองเหรียญนี้อยู่แหละนะครับ ว่าจะเป็น LUNA Classic หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี ก่อน เพราะว่าสองตัวนี้โดน FUD หนักที่สุดแล้ว แล้วก็ขึ้นไอ้เรื่องขึ้นทรงขึ้นศาลเนี่ย มาพร้อมกับ เอส อี ซี เลยนะครับ ก็สองเหรียญเนี่ยโดนหนักสุด นะครับ ในช่วงนี้เราก็ จับจ้องดูนะครับ ว่า LUNA Classic เนี่ย ราคาจะไปเท่าไหร่ นะครับ ก็ข้อมูลของข่าวของ LUNA หรือ TERRA เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ อ่ะ เราไปรับชมอีกข่าวก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะฝาก LUNA Classic Bitget นะ ให้ดอกประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครได้ นะครับ เพราะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน ห้ามถอนก่อนนะครับ ไม่งั้นดอกจะหมด ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อวัน แล้วแต่ความศรัทธาของ ทางแพลตฟอร์มว่าเขาจะให้วันไหนเท่าไหร่ นะครับ ก็ลองเข้าไปฝากก็ได้ แล้วก็มีอีกกระดานคือ Make Global นะครับ อันนี้ จะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาการฝากก็เหมือนกัน ลองพิจารณาดูนะครับ ผมว่า Bitget คุ้มกว่า ผมก็ใช้ใช้สองกระดานนี้นะครับ รวมถึงผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน Binance Thailand นะครับ ก็ท่านใดที่อยากที่จะเข้าไปใช้เนี่ย ผมก็แนะนำนะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าดีเลยนะครับ มีสภาพคล่องสูงอะไรอย่างนี้ แต่การสมัครก็แบบกระดานไทยแหละนะครับ กว่าจะ พี ทู พี ผ่าน คงต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควร เรามาดูเรื่องของ Binance เพิ่มคู่เทรดในการซื้อขาย spot ใหม่นะครับ ก็จะมี ALT หรือ Add Layer แล้วก็ Teaser หรือ Magic นะครับ แล้วก็ Sei เอส อี ไอ นะครับ คู่เทรดเนี่ย ก็จะนำเสนอคือ USDC นะครับ กับ เอฟ ดี ยู เอส ดี หรือ First Digital USD นะครับ อันนี้ก็มีการโพสต์ไว้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ เวลาประมาณ สอง ทุ่มนะครับ ของบ้านเขา นะครับ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่า เอฟ ดี ยู เอส ดี เนี่ย ตอนนี้ Binance มี relationship กับฮ่องกงนะครับ เอฟ ดี ยู เอส ดี เป็น stablecoin ตัวหนึ่งของฮ่องกง ก็จะถูกใช้ โอเคเนาะ เรามาเรื่องของ Add Layer ด้วยกันนะครับ ก็มีการเปิดตัวลงทะเบียน Celestia Stake ก่อน Airdrop นะครับ ที่กำลังจะมีขึ้นตอนนี้ Add Layer ของ Binance เนี่ย ให้ดอกค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลองเข้าไปฝากได้นะนะครับ และผมคิดว่าการ stake ที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้อุปทานของ Add Layer เนี่ย ลดลง นะครับ ราคาจะได้ไป เพราะ Add Layer เนี่ย ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ผมว่าอีกสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะขึ้นมาสัก หนึ่งถึงสอง ดอลลาร์นะครับ มันเป็นราคามาตรฐานของเขา อุ- อุปทานมีแค่ ร้อยล้านพันล้านอ่ะ ควรจะอยู่ที่ หนึ่ง หรือ สอง ดอลลาร์เนาะ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ การ stake นะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ โทเค็น Add Layer เนี่ยแหละนะครับ ซึ่งโทเค็น Add Layer ก็เป็น layer ที่สองนะครับ โดยใช้เครื่องมือของ Ethereum ใช้คล้ายกับตัวของ Tia หรือ Celestia นะครับ ก็ ก็มีการประกาศในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ และในการประกาศโครงการก็ตั้งข้อสังเกตว่า AirDrop มีเป้าหมายเพื่อ ให้รางวัลกับผู้สนับสนุนนะครับ แล้ว Add Layer ก็ได้ตั้งจัดสรรโทเค็นเนี่ย อ่า ALT นะครับ ประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณโทเค็นทั้งหมดนะครับ สำหรับ AirDrop โทเค็นก็จะจัดสรรสุกจ่ายให้กับผู้ถือ NFT ในโปรเจกต์ประกอบด้วย โอ จี แบท นะครับ แล้วก็ โอ เอช Otter Collection นะครับ ก็ การจัดสรรก็ประมาณ L สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ Add Layer เนี่ย ก็ร่วมแคมเปญกับ Attitude นะครับ ผู้พักใน Engine Layer และพันธมิตรระบบเครือข่ายของ Agent Layer นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมพูดไว้ประมาณนี้นะครับ เรื่องของ Ad Layer เป็นเหรียญที่น่าสนใจคือ คือต้องซื้อนะครับ ซื้อเพื่อให้มันไปหนึ่ง สองดอลลาร์เราค่อยปล่อยก็ได้นะครับ หรือจะไปสักสิบดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็พอเป็นไปได้ถ้าเกิดมัน stake อะไรเยอะๆนะ นะครับ ก็วางเดิมพันระยะสั้นกับเหรียญนี้ในแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันในตัวเหรียญอื่นๆ part อื่นๆด้วยกัน Zeta Chain นะครับ มาข่าวนี้นะครับ ผมก็คิดว่า Zeta Chain เนี่ย เออราคายังต่ำไปคล้ายๆกับ Ad Layer นะครับ ก็อุปทานมันมันมีโอกาสนะครับ ที่จะไปได้สัก สิบ ดอลลาร์ละกัน ผมพูดไว้ประมาณนี้นะ ระยะสั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น layer หนึ่ง แล้วก็โปรเจกต์เนี่ยก็คือ Cross Chain นะครับทำกับ chain ตอนนี้มันมันโตขึ้นนะ ยอดการซื้อขายเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ สูงสุดก็คือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับ ก็อันนี้นะครับก็อยู่ในเครือข่ายนะนะครับ ก็เขาก็เปิดเรื่องของ อี วี เอ็ม อี วี เอ็ม ก็เป็นพวกอ่าเทคโนโลยีของ Ethereum นะครับ Cosmos ไอ บี ซี Bitcoin Dogecoin Ton และอื่นๆอีกมากนะครับ Zeta Chain เนี่ยเสริมศักยภาพให้กับนักพัฒนาด้วยการอำนวยความสะดวก ด้านข้อมูลที่ราบรื่นในการถ่ายโอน มูลค่าดั้งเดิมนะครับ ผ่านบล็อกเชนต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันกระจายอำนาจของ Zeta Chain คือ Op App หรือ โอ ดี App นะครับ ใน Omnichain นะครับ ก็มีพวกสภาพคล่องอะไรต่างๆ โปรเจกต์ก็เริ่มเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ดูเรื่องของโปรเจกต์เนี่ย ก็เรียบร้อยนะครับ คือ D-App เสร็จเรียบร้อย พอเปิดเหรียญมาก็ราคาก็ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันโดนวางแผนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีผู้ร่วมทุนแล้วก็ partner หลักๆนะครับ มีแหล่งเงินทุนประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้าน ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็ได้ระดมทุนนะเนาะนะครับ มีผู้ร่วมทุนอย่างเช่น blockchain dot com Human Capital วี วาย Capital นะครับ เอส เค วาย ไนน์ Capital แล้วก็ Jane Street Capital Vista Lab ซี เอ็ม ที Digital Foundation Capital นะครับ แล้วก็ Lingfeng Capital อันนี้คือชื่อเนี้ยบางชื่อมาจากทุนจีนเลยนะครับ จี เอส อาร์ Kudashi Kudasai นะครับ อะไรอย่างนี้เนาะก็เห็นแล้วว่าทาง Zeta Chain เนี่ยเขาก็ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่โตแบบเข้ามา แทบทุกกระดานกระดาน OKX อะไรหลักๆ เพราะมันเป็นเหรียญทุนจีนนะครับ วันเดียวก็จาก ศูนย์จุดหก ก็ไปถึง หนึ่งจุดเก้า เลย นะครับ เสียดายเนาะ ใครไปปิดลองไว้นะครับ ตอนช่วง ศูนย์จุดหก เนี่ย เสียดายมากๆเลยนะครับ คือมันจะไม่ไปราคานั้นอีกแล้ว โอ ที ซี Crypto นะครับ เป็นสถานที่หนึ่งนะครับ ของฮ่องกงตอนนี้ ฮ่องกงมีแผนที่จะปรึกษาเกี่ยวกับกรอบการทำงาน การเข้ารหัสลับที่ไม่ต้อง อ่า ที่ไม่ต้องสั่งโดยแพทย์นะครับ โอ ที ซี ก็จะเริ่มกระบวนการนี้เร็วๆ การปรึกษาก็ครอบคลุมร้านค้าสินทรัพย์เสมือน วี เอ นะครับ เช่นร้านค้าแพลตฟอร์มออนไลน์ สำนักงานการบริการการเงิน และกระทรวงการคลัง เอฟ เอส ที บี นะครับ ในการเลือกโพสต์เมื่อวันศุกร์นะครับ ใน ในเรื่องของสถานที่ โอ ที ซี เนี่ย มีบทบาท ในเกี่ยวกับคดีฉ้อโกง แล้วเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการซื้อขาย วี เอ ที่ไม่ได้รับใบอนุญาต เพราะว่าทางฮ่องกงเนี่ยเขา พยายามเข้มงวดนะครับ เรื่องของ อ่า เงินที่ไม่ได้มาจากเขานะครับ เขาก็บอกว่าเป็นเงินสีเทาอะไรแหละนะครับ ส่วนตัวคือ อะไรที่ไม่ใช่ของเขาเขาออกนะครับ เหมือนกับฝั่งอเมริกานะครับ แต่ตอนนี้เขาก็โอเพนมากกว่านั่นนั่นเอง อีกหน่อยก็จะเป็นแบบอเมริกาเลยคือ อะไรไม่ใช่สังกัดของจีนก็ต้องออกไป นะครับ อะไรที่ร่วมได้โอเค จับมือครึ่งทาง โอเค เราจับมือกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ก็ โอ ที ซี ก็จะมีกฎระเบียบมากขึ้น ก็เป็นสำนักงานที่จะดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูทางฝั่งสุดข่าวสุดท้ายคือฝั่งของไทยแลนด์เนี่ยแหละ นะครับ เรื่องของ ซิปเม็ก ก็ระงับการซื้อขายดิจิตอล และบริการนายหน้านะครับ ก็หน่วยงานกำกับดูแลสั่งแล้วให้ ซิปเม็ก หยุดการให้บริการนะครับ เนื่องจาก ขาดสภาพคล่องในช่วงที่ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มาถึง ซิปเม็ก เลยที่สิงคโปร์นะครับ เราก็ไป แบบเคสไปให้ยืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่างๆ แล้ว แล้วรวมถึง บริการพวกนายทุนก่อน นะครับ มีทั้งมิ้นเหรียญ มีทั้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับ จนตัวเองไม่มีเงินนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทลูกของ ของสิงคโปร์นะครับ แต่ก็ดีนะ เกิดเรื่องนี้มาก็ทำให้ ซิปเม็ก เนี่ยมีคนซื้อต่อ นะครับ แล้วก็ ซิปเม็ก เนี่ยก็จะกลายเป็นของไทยโดยปริยาย ก็ไม่ได้ชัวร์อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเขาคงพยายามที่จะทำให้ของเป็นของไทยแหละ แล้วมีการดูแลอย่างรอบคอบโดยกลต.เนาะ เพราะว่า เออมันมีมันมีปัญหามากนะครับ ช่วงนี้ผมถึงไม่ค่อยใช้กระดานไทยเลย นะครับ จะใช้แค่ Binance Thailand เท่านั้นนะครับ กับ Bitkub โอเคอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวก็จะมี อ่าตัวของ ตัวของอ่าวานนะครับ เป็นกระดานของเวโลนะครับ ของ ซี พี ก็จะเข้ามาก็ ก็เงินถุงเงินถังน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ที่จะ ไว้ใจพอสมควรที่จะใช้นะครับ ถ้าเกิดไม่รู้ที่มาก็ลำบาก นะ ก็ประมาณนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า LUNA หรือ TERRA นะครับ ก็ถือว่าแก้ FUD ได้แล้ว แล้วผมก็คิดว่า เดี๋ยวราคาจะมีการระเบิด นะครับ เราก็จะเป็นรอบของต้นปี แล้วมันจะเงียบไปเลยนะครับ จนถึงปลายปี จะเป็นการระเบิดแบบกาวอะนะครับ ระเบิดกาวแบบกาวนี้ระเบิดร้อนแบบเละเทะเลย นะครับ แล้วราคาเนี่ย ถ้า ผมตีความผิดนะ ก็จะอยู่ที่ พันสองร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดตีความถูกเนี่ย ก็อาจจะไปถ้าเทียบกับของเดิมคือ สองพันแปดร้อย นะครับ หรือประมาณ อ่า ประมาณ อ่า หกพัน เจ็ดพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ที่ศูนย์สามตัว ก็ว่ากันนะ ว่าไปได้เท่าไหร่นะครับ ในสถานะตลาดตอนนี้ เพราะว่า มันก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเนาะ แล้วก็ มันให้ส่วนใหญ่เนี่ย มันให้โซโลนาขึ้นก่อนนะครับ เหรียญต่างๆที่ต้องขึ้นตามคิวเนี่ย ก็ว่าไปอย่างนะครับ เพราะมันโดนเขาเล่นเยอะ นะครับ แล้วคุณไม่ยอมให้เขาเก็งกำไรไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีเงินที่ไหนมาจ่ายคุณ ผมบอกประมาณนี้แหละนะครับ เงินก็ไม่ใช่หาง่ายๆในช่วงนี้ ข้อมูลโดยทั่วไปก็เป็นประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม ก็คือ Mission New Moon VIP กับ LUNA Classic แล้วฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX